ใสแห่งปีค่ะ
ศิลปินหนุ่มหล่อ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยคะตอนขึ้นไปรับรางวัลเสียงกรี๊ดดังมากเลยเอาน้องแทก่อน
หนึ่งเดียวแห่ง 411 Music เป็นไง
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมวันนี้
เพราะว่าอะไร
เพราะรู้ผู้ชายคนเดียวครับ
ก็ ดีใจมากๆที่ได้รางวัลนี้นะครับเป็นเกียรติมากๆเลยก็ต้องขอบคุณงาน KAZZAWards มากๆนะครับก็
อวยพรเขาหน่อยครับแคสลิขสิทธิ์ครับครบรอบ 11
ขอบคุณ ALIZ ทุกคนที่ช่วยโหวตให้นะครับผมวันนี้ก็สนุก
ครับ
ปีครับ
มากๆเลยครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็อยาก
ยอดละลูก
ครับผมก็เช่นกันครับก็ขอขอบคุณ ALIZ แล้วก็แฟนๆทุกคนที่ support เรา
ขอบคุณ KAZZ นะครับที่มอบโอกาสนี้ให้ผมครับที่ได้มาโชว์ที่นี่ก็ happy มากๆสนุกมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับและที่สำคัญนะครับปีนี้เป็นปีที่
ภายในงานนี้แล้วก็ในข้างนอกด้วยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
17 แล้วนะครับของ KAZZ ก็ขอให้
ค่ะก็ ต้องขอบคุณ
Happy Anniversary นะครับเราขอให้อยู่ด้วยกันอีกหลายๆร้อยปีเลยครับ
For I ทุกๆคนค่ะ แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนที่ช่วยโหวต รางวัลนี้มาเพราะว่านี่ก็ถือเป็นรางวัลเดี่ยวครั้งแรกของเราที่เรา
ขอบคุณครับไทยแคน ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันฮะ
ได้โดยที่แบบว่า โพยไม่ได้มาด้วยก็รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะคะ
เอาละครับทุกท่านครับเข้าสู่การประกาศรางวัล
ค่ะเรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆขึ้นเวทีพูดคนเดียวเหงามากเออ
ในช่วงที่ 3 แล้วนะครับและช่วงนี้จะเป็นรางวัลหนุ่มสาวปังแห่งปี 2022 ครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยค่ะ ที่แบบว่าโหวตให้กันคือแบบ
โดยเราจะมาเริ่มจากฝ่ายหญิงก่อนนะครับ
ก็นั่นแหละค่ะ ทุกคน
สาวปังแห่งปี
รักนะคะ
อ่าเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่า
2022 คนที่ 1 ได้แก่
เหมือนเวลาว่าเวลามีชื่อเข้าชิงอะไรเนี่ยต้องมี4EVE ต้องมี ATLAS
ยินดีด้วยกับคุณฟ้า
รู้สึกยังไงที่เวลามีชื่อเข้าชิงอ่ะต้องมี 4EVE มี
ยงวลีงามเกษมครับ
ATLAS ตลอดเลย
รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับที่เหมือนเราไปด้วยกันเป็นครอบครัวหนึ่งครับ
วันนี้ติดภารกิจนะครับเป็นคลิปที่ส่งมานะครับ
ใช่ก็รู้สึก
เชิญเลยครับ
เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าพี่ๆ4EVE ก็เก่งกันมากๆครับผมก็พอมีเชื่อแล้วที่ได้ตามพี่ๆ4EVE
เออ
เข้าไปได้ก็ดีใจมากๆแล้วก็
โอ้ ยค่ะ
จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆให้ตามพี่ๆให้ทันครับผม
<laughs> ค่ะก็
เป็นไอดอลของน้องๆเออ
โอ้ตายแล้ว
จริงๆก็ต้องขอบคุณค่ะที่ทุกคนเห็นถึงศักยภาพแล้วก็เห็นถึงพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ใช่
จริงๆเหมือนเราเนี่ยตอนนี้คือเราไม่ได้แค่แบบว่ารางวัลเกี่ยวกับดนตรีอย่างเดียวด้วยเนาะมันเป็นแบบเรื่องอื่นๆอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกยังไงที่แบบเหมือนเราทั้งสี่คนมีอิทธิพล กับเด็กๆด้วยเออ
อืม
โหคำถามยากไป
ค่ะ เรียกอะไรอ่ะ จริงๆมันก็เหมือน แต่ละคนมีโอกาสที่จะเข้ามาค่ะ แล้วก็
ฟ้ายงวลีครับ
เหมือนช่วงเวลา อันนี้มันคือช่วงเวลาที่แบบเราได้รับมาแล้วก็เชื่อว่า
ไปต่อกันเลยนะครับกับรางวัลสาวปังแห่งปีคนที่สองได้แก่
รุ่นต่อๆไปในปีหน้าทุกคนที่มาได้รับรางวัลนี้ก็จะเหมาะสมเช่นกันค่ะก็นั่นแหละค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับคุณ
น้องๆหนูๆที่มีเราเป็นไอดอลหรือว่ามีความฝันก็สู้ๆนะคะ
ตีน่ายีนาซา
สักวันต้องถึงโอกาสของน้องนะคะ
นะคะอย่างมิวออนวันนี้ถือว่าพิเศษนะว่าทุกทีเรา
ค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ
ติดเรียนตลอดเลยเออวันนี้ถือเป็นวาระพิเศษเพราะว่าทุกทีเราติดเรียนตลอดเลย
อ๋อครับผม
ยังไงบ้างยังไงบ้างวันนี้
ครับผม
ได้ออกงาน
ก็ดีใจมากครับที่ได้มาในวันนี้แล้วก็ไม่ได้ติดภารกิจอื่นนะครับก็เป็นเกียรติมากๆครับผมก็
นะคะ
ครับผม
เพราะว่าตั้งใจมาเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ตั้งใจมาเลยวันนี้ครับ
นะคะ
เพราะ
ตั้งใจมา
อ่ะ
ปีที่แล้วมิววันก็ไม่ได้มามิววัน
ใช่
ติดภารกิจปีที่แล้วเลยไม่ได้มาแต่รอบ
ติดภารกิจชื่อว่าโควิด <chuckles>
เออใช่ใช่ <laughs> เออใช่เพราะว่าอย่างแทนนี่คือมากับปีที่แล้วมากับ
ค่ะ
ATLAS แล้ว
รอบนี้เป็นรอบที่2ครับผมรอบแรกก็มาชิงรางวัล Training Artist Award ครับผมก็ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากแล้วแต่พอรอบนี้มาคนเดียวก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าใหญ่เลยครับ
อ่าฮะก็ยังโชคดีที่วันนี้มิวออนไม่ติดเภารกิจนะมาด้วยได้
ใช่ ไม่นั้นเหงาแน่นอนครับมาคนเดียวครับผม
อ่ะฝากผลงานของพวกเราดีกว่าค่ะเอา4EVE ก่อน
ค่ะ ฝากเพลงนะคะ พูดไปก็ Life Boy ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะคะ แล้วก็ผลงานอื่นๆ สามารถเข้าไปทุกช่องทางโซเชียลมีเดียแล้ว search ว่า 4EVE ค่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพลงล่าสุดของเรารักกันวันเดียว One Day นะครับ ทางทุก streaming platform แล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็เราจะปล่อยอะไรต่อมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
Challenge สักหน่อยไหม challenge สักหน่อยมา challenge สักหนึ่ง
อะไรนะ
Challenge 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 เต้น
Challenge อ๋อเต้น
เต้น
challenge
เอา challenge พี่
อ๋อโอเค ค่ะ ฝาก challenge นะคะ พูดไปก็ Life Boy challenge ด้วย เดี๋ยวแจกไปส่งนะคะ
แล้วก็ challenge ของ ATLAS ด้วยนะครับผมรักกันวันเดียวนะครับสามารถไปเล่นบน TikTok ก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับผม
เอ๊
โอเค
ยินดีด้วยนะครับ
อ่ะ วิดีโอ
ขยับ
ขอกล้องตรงกลางด้วยค่ะพี่บอกมือด้วยบอกมืออยู่